สวัสดีครับอยู่ช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถ John Deere ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับตัวนี้ มาเบิ่งสภาพเด้อครับรถ สภาพแจ๋วๆเลยครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับนี่ เบิ่งสเปค ปั๊มแห้งๆเลยครับนี่ เผาหน้าโอเค แห้งๆครับ รถพร้อมใช้งานครับผม ผู้ใดหารถเขา ไว้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนได้หมดครับห้าศูนย์สี่ห้า ดี สี่สิบห้าแรงม้าครับเกียร์คอราชิปครับตัวนี้ สภาพตามนี้เลยเด้อครับ มืดๆจักหน่อย อยู่ในห่ม เอกสารเล่มทะเบียนครับ นี่เบิ่ง เพลาโรตารี่ยังแห้งๆเลยครับนี่ ผู้ใดสนใจมาใส่งานกับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครับ ผานของ ลีนซิสเต็ม มีขาดพร้อมครับ มีขาดให้นำ เป็นผานหาครับ สวยๆเลยผานหาสวยๆเลยครับ อืม โซ่ข้างยังแห้งๆเลย โซ่ข้างหูยังบ่โหกเลยครับ หูยังเต็มๆผู้ใดสนใจบุญโอ้มีหม่องว่างกระติกน้ำพร้อมครับ ยางก็ยังใส่ได้อีก ใส่ได้อีกโดนครับ มีเวทหลัง อืมมีกองเปียกพร้อมครับนี่ กองเปียกพร้อม นี่ครับ แห้งๆเลย เบิ่งสภาพ ตามนี้เลยครับ เบิ่งนี่ ขาเบรกครับ กองไฮดรอลิก ท้องอ่างครับนี่ ท้องอ่างก็ยังโอเคยังแห้งๆอยู่ครับ เบิ่ง เพลากลาง ลูกหมาก ตัวนี้เป็นเพลาระบบปิดนะครับนี่ เพลาคอตั้งระบบปิด รถสี่สิบห้าแรงครับผู้ใดหาไว้ใส่งานครับ มาเลยครับปั๊มเดิม ได้สตาร์ทยังเดิมๆครับปั๊มเดิม ฟังเสียงเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียง บ่เห็นครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ นี่สภาพเครื่องแห้งๆเลย ผู้ใดหาไว้ใส่งานนะครับ มีกองเปียกพร้อม แต่ว่า กองเปียกตั้งไว้ซื่อๆว่าบ่ได้ต่อครับ ไดชาร์จกันยัง แจ๋วๆอยู่ครับนี่ฟ้า เครื่อง ยังแห้งๆเลยครับ ฝากระโปรงยังบ่ตกครับ ยังใส่ปกติ เบิ่งเบาะเบาะเดิมๆเลย เบาะยังเดิมๆครับ เกียร์คอล่าชิป ตามนี้เลยครับผู้ใดหาใส่งานครับ มาเลย เบิ่งสภาพแห่งดีอยู่เนาะครับ ฟังเสียงยกหางเบิ่งมันค่อยสิ คือตัวแม่นบ่ ว่า เสียงดีตัวนี้ไหม สวยสวยโอ้ใบมีดขึ้นเร็วอ่ะบ่ต้องบ่ต้องเร่งเลย ใบมีดขึ้นเร็วดีว่ะ บ่ต้องเร่งเลยเนาะ
ว่า
โอ้
ภาพยากดีเลยว่ะ
โอ้แดดกะซอง <laughs>
แดดต้องแดดต้อง
ใส่ยกหางเบิ่ง โอ้หางแม่ จะได้ยกสั้นดีแท้ ยกเบิ่ง อืม โอเคครับโอเคหางกับแจ๋ว พร้อมใส่ครับพร้อมใส่ แจ๋วครับแจ๋วหางแจ๋ว เครื่องเป็นไหน
เครื่องดีพร้อมครับ
เครื่องเครื่องดีคักกันบ่
ดีพร้อมพร้อม
ใส่มีไอบ่
อ๋อบ่มี
เนาะ
ผมผมผมย่างดี นี่ไอ้นี่ไอ้พวกนี้
โอ้เขาต่อ เขาต่อไปใส่ต่อใส่ไอ
นะ อันนี้เขาต่อสายยางนี่สายยางผมดึงออกก็ มันบ่ดี
อ๋อ
ไปซื้อมาใส่ใหม่อยู่
อืม แม่นอยู่ ต่อใส่กล่องเปียก
แม่น
โอ้ยเนาะ
เอาแต่สายยางมาต่อเอา
เออเออเออ
เอาสั่งก็ปิดตัวนั้นก็ได้
อืมอืม เอาโอเคครับผมใครสนใจครับ สองแสนหกหมื่นห้าพันบาท เล่มทะเบียนชุดโอน
แม่นเลยจะเป็นเพราะ
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ใดอยากได้รถบ้านรถมือสอง ฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ